วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Dead Rails นะ Gay Rail เอ้ย
เดีย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Gay Rail Dead Rails นะครับ
เขาติดเหลืองหรอก
ใช่ เป็น map ที่ ผมไม่รู้ว่าคือ map อะไรนะ เพื่อนบอกแค่ว่าคล้ายๆกับ Dusty Trip ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
แล้วตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่อะน่ะ
แต่เกมนี้ เรามาโบสถ์เพื่อน
อ๋อ เรามาละหมาดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเหมือน พวกข้างนอกอะ จะกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้วเหมือนเราต้องใช้ชีวิตรอดนะ
อ๋อ กลายเป็นเกย์หมดแล้ว
ใช่เกมนี้เราต้อง survival ท่ามกลางแบบ
ทำการเกย์
ทะเลทรายโดยการใช้รถไฟ
ใช่ครับ อะไรวะ กูจะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> คือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ย ชอบดูพวกแบบ อ้าว กูเข้าไม่ได้ what the fuck โอเค ผมเนี่ยชอบดูแบบคลิปไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วย แล้วอยากรู้ว่า ถ้าผมทำคลิปแล้วแบบให้คนอื่นกินไปด้วย เอ้ย เออ แล้วคนอื่นกินคลิปผมแล้วก็ดูข้าวไปด้วยมันจะสนุกไหมนะครับ ก็เลยมาลองนะ ส่วนท้ายที่ผมลงคลิปช้านี่ก็จะมีติดเรียน แล้วก็ ผมเนี่ยตัดต่อในโทรศัพท์นะครับ ก็หวังว่าอยากจะได้แบบโน้ตบุ๊กมาตัดสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้มีคนโดเนทอะ
เปล่าครับ ที่มันไม่มาเพราะมันขี้เกียจนะครับ
ก็สาเหตุหนึ่งครับ แต่ผมก็โทรศัพท์พังนะครับ ก็เลยต้องมาโหลดพวกแอปตัดต่อพวกอะไรใหม่นะครับ แต่กูก็ขี้เกียจด้วยแหละนะครับ อันนี้บอกว่าอะไร drag gold bar to the table to sell it อ่ะ อ๋อ นี่มันมีชี้บอกอยู่นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออะไรวะกูลืมไปละ เออใช่
ไม่แต่เราไม่มีของวันเราไปก่อน
ไปก่อนเลยเหรอไม่ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวเอาทองไปขายก่อน
เราไม่มีตังค์ อ๋อ ไอ้วันนะเดี๋ยวเว้ยยา
อ้าว
โอเค
โอ้
แล้วก็อันนี้อะไรกระสุน
มึงดูสภาพดิ กูต้องถืออย่างเงี้ย <coughs> แมปนี้ถูกสร้างโดยผู้พัฒนา RCM Game นะฮะ เป็นผู้พัฒนาเดียวกับ แมปอะไรวะ ลืมละ กูลืมแล้วนะตอนนี้
แบบ
นะ อย่าเพิ่งไปนะ ขอบ้าง
เอ อเพื่อนเราไม่มีถ่าน
อะไรอ่ะ
เพื่อนเราไม่มีถ่าน ไปไม่ได้
ก็เอาไอ้ทองที่ขายมาเอาไปซื้อถ่านสิ
โอเคครับท่านผู้ชมรีเพย์ครับกลับมาอีกรอบ
เอ้า มึงเอาเงินไปซื้ออะไรหมดวะเพื่อน แฮะ เย็นทั้งเช้าเย็นทั้งกลางวันอะ เย็นก็เย็น
มันไม่ได้เย็นแบบหนาวนะเย็นแบบ สบายอ่ะ
ใช่ เพื่อนขับเลย
ไปทันอย่าง
ใจทันแล้ว โห
ไป let's go เรียกว่าบุญ
อ๋อ
นะครับ
เราห้ามเรียกคนออก
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โห คน เอ้ย โอ้โห เกย์เยอะมาก เอ้ย ซอมบี้เยอะมาก
มันลงลงลง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่ง โหดกันจังวะแม่งโอ้โอ้ เอ้ย help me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 
ในบ้านขายไปน้อง
ไปนะ
ไป ไปไหนก็ลงแล้ว
เอ้ย อุ้ยโอ้โห
มีซอมบี้ว่ะ
เออตีลูกกำแพงนะ <coughs> โคตรเจ็บไอเวน เอ้ยเดี๋ยวเราเองเพื่อน โอ้โหมีเสียงด้วย
เฮ้ยไอ้วันเก็บซอมบี้ด้วย
เฮ้ยเออเดี๋ยวนายเก็บเลยเพื่อนเดี๋ยวเรากำลังจะหาของเก็บ อันนี้ไปขายได้อุ้ยกูทองเพื่อน เรารวยแล้วเพื่อน
โอ้รวยรวยเฮ้ยเก็บใส่กระเป๋าเพื่อน
อัน อุ้ยเออใช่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 
รวยรวยบอก
โตโต เอ๊ะ
เฮ้ย ขอเพื่อนแล้วกัน
โตแล้วก็อะไรอีกอะ
หมดแล้วเพื่อนโล่หมดแล้ว
ไปเลย <coughs> ใช่คลิปเนี้ยอาจจะติดเหลือนายกันนะเว้ยเพราะเราพูดคำว่าเกย์เยอะมาก แต่เกย์ก็คือการที่เป็นเพศที่แบบ เขาเรียกไงเป็น
ไม่ใช่ครับเอแปลว่าสีเขานะสวย
เดี๋ยวสรุปมันอุ้ย what the fuck หมาป่า
ฮะฮะฮะ
กูต้องมาสู้กับหมาเนี่ยนะถ้ากูตายเพราะหมานี่โอ้โหยไม่รู้จะพูดไงนะ ดูดิเพื่อนมันตามมาแล้วเพื่อน ตัวอย่างนี้เลยเหรอดูดิเราค่อยประจานว่าอย่างเงี้ยเพื่อนเราผิดปะ เฮ้ย
ตะวันผลเลยเดี๋ยวพี่ไปเช็คในบ้านให้เนาะ
โอ้โห เชื้อเพลิงแบบ
วันวันวันผล เอาให้เป็นเชื้อเพลิงให้หมดเลยเร็วๆมันจะมืดแล้วมืดปุ๊บอะ
โอเค ได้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 ไปโดของมาเลยเพื่อน
แค่ แบบ วันข้างหน้ามีบ้านอีกอะ
โอ้โหยังจะมีอีกเหรอ
เออ
เรารวยแน่เพื่อน แต่เดี๋ยวเราจะตายเอาสิ <coughs> นายรู้ได้ไงว่ามันจะมืดวะ นายรู้ได้ไงว่ามันจะมืดอ่ะเพื่อน
ดูท้องฟ้าสิเพื่อนมึงโง่เหรอ
เราเห็นเป็นตอนเช้าแต่แค่เมฆบังอ่ะเพื่อน เราเห็นแค่นั้นเลยอะ
ไอ้วัน ไอ้วันนั่งรถไฟแล้วก็เดินมาเอ้ยเอาซอมบี้หรือหมาให้เป็นเชื้อเพลิงก่อน เดี๋ยวมันฟิวเดี๋ยวมันฟิว
เราเอาไปหมดแล้วเพื่อน
ให้หมด
ดูสิเพื่อนดูตัว
เอาแบบ ไอ้วันเอาไปใส่เชื้อเพลิง ให้หมดแล้วก็ขับมาหาบ้านสีส้มๆเนี่ยกับเราข้างหน้าเนี่ยมาเร็ว
โอเคเพื่อนใจว่าเด็ด
จะได้ไม่เสียเวลาเพราะถ้าเดินไปสองคนบ้านเนี้ยมันอาจจะปวดช้า แต่ว่าในบ้านนะมันไม่มีของอะไรเลย
เพื่อนศพเกินกาดเลยเพื่อนฉันเหม็นคาวมากเลยอ่ะเพื่อน
เออมันก็เผาไปจบ
มาแล้วเพื่อนไหน
เนี่ย
ไหน ไหน โอ้แหลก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 อุ้ย โอ้เป๊ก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 เอียดโอเค เฮ้ยมืดแล้วเพื่อน
ไอ้วันเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วเพื่อนเราเผาเชื้อเพลิงแล้วเพื่อนเร็วเพื่อน เพื่อนเร็วเพื่อน
กูตามแล้วเพื่อนเร็ว
มาเร็ว เอ้าเพื่อนมึงตายได้ไงเพื่อน
เพื่อนเร็วเร็ว น้องน้อง
ไปดูนะหา bandage ก่อนหา bandage เฮ้ยมึงใครน่ะไอเวนมึงใครน่ะมึงใครน่ะ มึงใครมึงใคร
เพื่อน กูน็อกแล้ว
โอ๊ย ไปดูนะ หาทางเข้าก่อน
ไม่กูตายแล้วกูไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ นี่กูต้องมาจนภัยคนเดียวเหรอ หรือว่าเรา reset ดีวะ
เดี๋ยวล่างเหรอ
reset ดีกว่า ผมเล่นไม่เป็น เฮ้ย เกือบกด leave แล้ว อ่ะ
เรื่องไอ้วันมันกูยกของได้แปลว่ากูยังไม่ตาย
ฮะ
มีจุกได้แล้ว
เอ้า
ได้ระวังระวัง
โอเคเพื่อน เราจะระวังนะเพื่อน อืม
เฮ้ย
กูตกใจคนในวิน
เฮ้ยตาโตน่ะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไร rope เอาไปใช้ทำอะไรได้ปะ
เฮ้ย ปัน
ไม่มีอะไรดีเลย เฮ้ย อันนี้เอาไปได้ไหม
ทำ
เออเอาไปเลยเอาไปเลย เหมือนจะถ้ามันเซตไว้ก็คือตรงนี้จะมีบ้านสีชมพูเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกไอ้ตันตกกูตกกูตกไอ้ตัน ยังไงเราเรียกลองกันนะเพื่อน
จะไปรู้กับแม่งไหมล่ะแค่คน เฮ้ย
เฮ้ย what the fuck
เห็นว่าไอ้พัน
เกย์อินเดีย
ไม่
เฮ้ยแล้วมึงถอยละเอ้ยมึงหยุดทำไมอ่ะกูตีกันก่อน
พันพันพัน อะไร
น่ากลัวว่ะ
วันเพื่อนทานหมดมึงเอาล้อมาใส่ล้อของมาใส่เร็วเร็ว
ทำไมอะเพื่อน
เพื่อนไอ้วันเร็วไอ้วันเร็ว
ไปดึงเพื่อนไปดึงเพื่อน
วัน
แล้วฉันกดแดกไม่ได้เพื่อนเกิดอะไรขึ้นเพื่อน
วัน ไอ้วัน
เพื่อนยังไงอะ
มาแล้วมาตามมาแล้ววัน วันทำไมมันตัวห้ามาตามมาแล้ว
มันทำยังไงอะเพื่อน
มึงเอาล้อมาใส่เด็กนี้ไว้ไม่ได้เนี่ย
ใส่ไม่เป็นเพื่อน ยังไงวะ ใส่นะ ใส่ยังไงวะ ล้อหน้า
ไอ้วันมาป้าบอสมาตายแล้ว
ฮะ Trading Post เพื่อน
ไม่ขายไป
เฮ้ยนี่เอาล้อไปขายดีกว่าไป อาจจะขายได้น้อยแต่เราขายไปก่อน
ตอนที่เราจะไม่ได้ขายเลย
เออเนี่ยเก็บมา
กูได้ 5 บาท
เอามาทำเพื่อ
เอาวันเหรอ
เฮ้ยเพื่อนมืดแล้วเพื่อน
วันนี้ไปเถอะวันเร็วเร็ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไม่มีทอชเหรอไม่มีเอาไว้เลย
ไม่มีเร็วเร็วไอ้วัน
ไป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  <coughs> ไปแล้วเพื่อนไปเร็ว มืดแล้วว่ะ
ไอ้น้ำมันหมดวันหมด
น้ำมันหมดเหรอหมดได้ไงวะ
เออ
น้ำมันหมดได้ไงเพื่อน เกิดอะไรขึ้นวะเราเติมไปตั้งเยอะไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย What the fuck กระบองเพชรมันจะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆชิวๆกูตีนะโอ้โอ้โอ้โหหน้ามึงโคตรหลอนเลยเวน แดกแดกมาแดกมาแดกมาฮึบ เฮ้ย
วันวันเอามาใส่เชื้อเพลิงแล้วไอ้วันเร็ว
โอเคได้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 เพื่อน
วันวัน
กดแดกไม่ได้เพื่อน
วันเรา
เออ โอ้ เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูตายอ่ะ โอ้โห โอ้ my gosh แฮะกูตาย อ้าวแล้วไม่มีแบบ spectator หน่อยเหรอวะ มึงให้กูอยู่อย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้ วิบ้านหลังนั้นไฟไหม้เพื่อน ดูสิ เราไปดูไหม เฮ้ยเผื่อกดโดดอีกอะ
ครับแม่ วันเอาตอนนี้
เออซอมบี้ป่ะเฮ้ยมันในนี้ได้ใช่ป่ะ มันอันนี้เหมือนจะเผาไปเชื้อเพลิงได้ไม่รู้เหมือนกันลองดูดิ
เอ้า ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
<laughs> ได้จริงด้วยไอเวน
เดี๋ยวจะ
อ่ะ มา ดูดมาเออไม่ใช่
ดูแบนก่อนแบนก่อน
เดี๋ยว
ไม่เราขี่ได้ประเด็น
เฮ้ยเออมันน่าจะขี่ได้ไง เฮ้ยทำไมนายหนีเราล่ะพูด
ข้างหน้าบ้านปะ สวยบ้านบ้าน
บ้านเหรอ ทำไมกูมันไม่หิ่งวะ
บ้านบ้าน
น่าจะบ้านนะเพื่อนเฮ้ยบ้านเพื่อน หรือไม่ก็เป็นโรงนะสักอย่างเพื่อนแต่ทำไมมันมีไฟติดทุกอันเลยอุ้ยบ้านเยอะมากเพื่อนไปจอดกลางๆหน่อยก็ได้จะได้แวะได้นี่ทั่วถึง โอเคโอเคโอ้ยมีนี่ด้วย ดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเข้า ไอ้วัน
เดี๋ยวรอให้ตรงนี้เองเพื่อน
เฮ้ยกัน
รออยู่รออยู่ เออ เข้าไปยิงเลยเพื่อนรอให้อยู่ เออ เออ
วันกระสุนกูจะหมดแล้วล่ะ
เอาเหรอ
เฮ้ยเจอกระสุนเฮ้ยเจอกระสุน
เอาแล้วศพซอมบี้อยู่ไหนวะ
เก็บใส่ถุงมาแล้ว
ไว้เลยเพื่อน โอ้ยเพื่อนมันมืดแล้วเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อน เร็วหน่อยพวก
เฮ้ยเจอทอส
โอเค ว้ายตก
ไปข้าว ไปแล้วไปไหม
โอ้โห อันนั้นนอนกอดกันไปอ่ะเพื่อน เนี่ยจุ๊บมั่วไปเนี่ยมั่ว
ไม่ เอาเข้าเร็วๆ
เอาเหรอ
วัน วัน
โอ้โห อืมอืมอืมตายไหม
วันเร็ววัน
ไปไปไปครับ
ไอ้วันกดสองทีแล้วก็มาใหม่เร็วๆ รถไถ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นที่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วันเร็ววันเร็วไม่ถ่ายน้ำมันหมดกลางทางวัน
เฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวจังวะแม่ง
ไอ้วัน
โอ้ซอมบี้ปิวซอมบี้ปิว
ไอ้วันเร็วเร็วเร็วเข้าเร็ววัน เออ
เฮ้ย
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายน้ำมัน
โอเคแค่นี้พอใช่ไหม
ได้ปะได้ปะ
โอ้โห
ตัววัน
โอ้โหเบิ่มเบิ่มเลยเพื่อน เราว่าเราไปเถอะเพื่อน ดูบ้านมันเบิ่มไอ้นี่ตัวมันเบิ่มเบิ่มเลยว่ะเพื่อนมันวิ่งมาหาเราด้วยโอ้โห ไปเพื่อนไปไปไปวิ่งหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาหากูแล้วเพื่อนเพื่อน
ไอ้วัน
เฮ้ยมันมาหามึงแล้วเพื่อนเพื่อนมันลุมสกัดมึงแล้วเพื่อน <coughs> ฮู้ มานี่เลย
ทำเงินไปเยอะ
ไอเวน มานี่ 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 เออ
เริ่มได้ไหม อ๋อ
Holy shit
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าหมู่บ้านใหม่
อ๋อ
อันนี้อาจจะไม่มีซอมบี้ก็ได้เพื่อน ไม่มีจริงด้วย
ไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่ ไอ้วันมีตังค์เท่าไหร่เฮ้ยยังเราเออเฮ้ยขายของวะ
ฮะ ขายของอ่ะดิ
ขาย วัน วันขายของ
ไม่มีของเลยว่ะ
ไม่ไม่มันเป็นนี่ไงมันไม่ได้ใช้ที่ให้ของมันเป็นที่เมืองใหม่ ที่ไป
อืมใช่ไง เพื่อนนายมีของให้ขายด้วยว่ะเดี๋ยวเอาไปขาย เออ อ๋อจาน เออมันมีจานไหนเนี่ยของเราอะใช่ปะ อ้อมนไปไหนแล้ววะ
กัน ได้ ไงเฟิร์สบอล ขาย ขายไม่ได้หรอ
ไม่ได้นี่มันเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพลิงใช่ไหมโอเค
ไอ้พวกเม็กซิกันนะเพื่อนมันทดลองเราไอ้นี่สร้างซอมบี้ขึ้นมา
มันมีตังค์เท่าไหร่
มีตังค์ให้เพื่อน5 บาทเอ้ย5 ดอลลาร์เองเพื่อน
มันไป เร็ว
Place out here to claim body
จะบิด แล้วนะ มันจะบิดแล้วนะจะบิดแล้วนะมันนะ
ใจเย็นเพื่อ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 นใจเย็นเพื่อน
กระสุนไม่ใช้
<coughs>
น้ำมันก็จะหมด
เฮ้ย 1 กิโลแล้วเว้ยเพื่อน
ไม่เจอเมือง
เรามาถึง1 กิโลแล้วเพื่อน
10 10 กิโล10 กิโล
เออ10 กิโลเพื่อน ก็ประมาณ100,000 เมตรแล้วเพื่อน ไอ้ย10,000 เมตรผู้ผิด
เมืองนี้
10,000 กิโล what the fuck
มันเจอบ้านก่อนนะต้องแวะนะน้ำมันจะหมดแล้วนะ
ใช่ โอเคเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโจรโจรโจรเพื่อนโจรเพื่อน
หัว ตัดครับเฮ้ย เฮ้ยฆ่ามันแล้วได้ตังค์พัน
โอเคไปไปไป
ฆ่ามันแล้วเอามันไปขึ้นค่าหัวได้
อุ้ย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 แรงมากเพื่อนแรงมากแรงมาก เอามึงก่อนเลย ไม่เอามากูเอามึงก่อน เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเพื่อน จะตายแล้วเพื่อน อุ้ย drop ไว้ก่อน drop bandage เลยเพื่อน ตรงนี้มี bandage ขอฮิวไว้ได้ไหมเพื่อนอันเนี้ย
แต่ไอตัวเนี้ยเอาไปขึ้นค่าหัวได้เฮ้ย มาได้เลยเอ้า เฮ้ยไม้ได้
อุ้ยแม่ง
โอ้ ค่าแค่โจรใช่ป่ะ
เออ โอ้โหฮิวแค่นี้เองเหรอ
ไอ วันเอาม้ามา ไอ้วันนักรักนักว่าข้าวหัวจะเอาไปเป็นน้ำมันนะเอาไปขึ้นเงินได้เว้ย
เออเมืองที่เราผ่านมาเพื่อนมันได้ แต่ยาวเลย เราไปกันต่อโอ้ยบ้านเอ้ยอุ้ยอุ้ยหมอหมอหมอโรงพยาบาลโรงพยาบาลเพื่อนโรงพยาบาลเพื่อน มีซอมบี้ด้วยเพื่อนเต็มเลย มีทั้งซอมบี้วิปริตแล้วก็ซอมบี้แบบนี้เพื่อน อืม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 
ตุ้มก็ทำไอ้วันเอาไปเป็นน้ำมันเลย
อืม
เดี๋ยวพี่ชุบน้องว่า
ใส่เลยใช่ปะใส่เข้าไป เฮ้ยเพื่อนจะมืดแล้วเพื่อนจะมืดแล้วเพื่อนมืดแล้วแหละเพื่อน สำรวจเลยหรือว่าไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยอุตส่าห์มี bandage ปะโท
เฮ้ยบุกเลยบุกเลยบุกเลย
เลยเหรอ
แต่ว่า แต่มีซอมบี้ในบ้านอ่ะระวัง
ไป ว่าเสร็จแม่งไม่มีไฟฉาย เฮ้ยเรามี torch นะเพื่อนจากบนรถไฟอะเราเอามาไหม
ไม่ต้อง
เฮ้ยได้ได้ได้ อุ้ยกูโดนอะไรกูโดนซอมบี้ตามหลังเพื่อนกูโดนซอมบี้ตามหลังเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อนโอเค เกือบตาย
เพื่อนไอ้เรื่อง
เฮ้ยเพื่อนกูจะตายแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
อ้า เด็กขอฮิวก่อนเลยได้ไหมเพื่อนเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อน drop ก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูตาย
ไอ้วันไอ้วัน
อ้ากูตาย เฮ้ย อันไหนวะเฮ้ยเฮ้ยตะกี้กูเห็น bandage กูเห็น bandage
ไอ้วันไอ้วัน
pick up แล้ว pick up ได้ไหม pick up ไม่ได้ไอเวน โอ้ไม่ได้โอ้โอ้ยกูกำลังจะแบบ pick up bandage แล้วมาช่วยมึงอ่ะมาชุบมึงอ่ะพอชุบมึงเสร็จกูก็ให้มึงมาชุบกูต่ออะไรเงี้ย
ไม่เมื่อกี้กู อุตส่าห์ได้คัดล้างแล้ว อะไรวะ
ไปเราพอยัง
พอแล้ว
ไอ้นะ
เดี๋ยวมาต่อ part 2
เออไปกูง่วงแล้วแหละ ไว้เจอกันใหม่นะครับไม่ช้าก็โคตรช้าเอ้ยไม่ช้าก็เร็วสิเออนั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ไม่ว่า เน่าเน่า
จ้ะ